สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dora Weekly
とっても大好き doraemon。
แม่ ก่อนหน้านี้ก็ต้องขออภัยทุกท่านเลยนะครับ ที่หายไปนานกันเลย คือแบบว่าก่อนหน้านี้ผมก็ยุ่งๆกับเรื่องการทำโปรเจกต์แหละครับ อย่างที่บอกในคลิปที่แล้ว แล้วก็ช่วงโควิด-19 เนี่ย ตัวผมเองก็ กลับจากหอที่มหาลัยมาที่บ้าน แล้วก็ สารภาพตามตรงคือผมแม่งดันลืมไมค์ไว้ที่หอครับ แล้วกลับไปเอาก็ลำบากมาก สุดท้ายผมก็เลยไม่มีไมค์มาอัดคลิปเลยสักคลิปหนึ่ง แล้วผมก็เลยนั่งทำเพจอย่างเดียว เลิกเกริ่นกันเลยดีกว่า สำหรับคลิปนี้เนี่ย หลังจากที่ ตลอด 6 part ที่ผ่านมาเนี่ย เรามักจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ นิตยสารต่างๆที่มีโดเรมอนลงโดเรมอนกับผู้อ่านแต่ละคน แต่ว่า รู้สึกว่าจะมีแค่เทปเดียวเท่านั้นที่เราทำเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องตัวละคร ก็คือ เทปที่เป็นโดราเอมอนโดรายากิกับหนูเหรอมั้ง มาในคลิปนี้หรือว่าคลิปต่อๆจากนี้เนี่ยส่วนใหญ่ เราน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวละครแล้วครับ และสำหรับโดราวีคลี่ใน part ที่ 7 ในวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ ความสัมพันธ์ของ โดเรมอน และโนบิตะ ถ้าจะพูดถึงโนบิตะเนี่ย ทุกคนก็คงจะต้องนึกถึงเด็กผู้ชายที่ไม่ค่อยจะเอาไหน ส่วนผู้ดูแลเด็กผู้ชายที่ไม่เอาไหนคนนั้น ก็คือโดเรมอนนั่นเอง ความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้ จะยังคงดำเนินต่อไปในรูปแบบนี้ต่อไปหรือไม่ เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของทั้งสองเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปได้อย่างไร ทุกท่านเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่า ในคลิปนี้เราจะมาเจาะ เรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งคู่กัน ย้อนกลับไป ในเนื้อหาช่วงแรกของการ์ตูนโดราเอมอน จะมีเนื้อเรื่องที่เน้นความสนุกสนาน ไม่ค่อยจะเน้นเนื้อหาสักเท่าไหร่นะครับ ตัวเอกของเรื่องก็คือโดเรมอน ก็โดเรมอนนะเหมือนชื่อเรื่องนี่แหละโดเรมอน มักจะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายต่างๆขึ้นมา ถึงตรงนี้ทุกท่านอาจจะงงนะครับ ต้องย้อนกลับไปว่าตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ย โดเรมอนเป็นหุ่นยนต์แมวที่ character จริงๆเนี่ย ดั้งเดิมเขาค่อนข้างจะอารมณ์ร้อน เวลาโนบิตะถูกรังแกเนี่ย เขาก็จะตะโกนด้วยสีหน้าโกรธจัดที่ว่า
ไม่ต้องบอกก็รู้เลย นายถูกซิโดรังแกมาอีกแล้วใช่ไหมล่ะหอโถเอ้ยหน่อยแน่วันนี้แหละจะต้องได้เห็นดีกันแน่ๆเลย
อันนี้ทุกท่าน ก็ต้องฟังไล่ตามผมด้วยนะครับว่า ช่วงแรกๆเนี่ยตัวละครที่เขามักจะแกล้งโนบิตะเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ใจแอนนะครับจริงๆมันเป็นซึเนโอะ ก่อนที่เวอร์ชันหลังๆเนี่ยจะค่อนข้าง แสดงออกมาว่าใจแอนเนี่ยมักจะใช้กำลังในการรังแกโนบิตะกับพวกเพื่อนๆคนอื่นๆ แต่ถ้าว่าตามดั้งเดิมจริงๆเนี่ยตัวละครที่ มักจะแกล้งโนบิตะเนี่ยก็คือซึเนโอะซึ่งก็ปัจจุบันนี้ผมก็ยังมองว่าซึเนโอะก็ยังเป็นตัวละครที่ แกล้งโนบิตะได้บ่อยที่สุดอยู่คนหนึ่งจริงๆก็มากกว่าใจแอนซะอีกนะ เอาเป็นว่าหลังจากเขาตะโกนด้วยสีหน้าโกรธจัดแล้ว เขาก็จะออกไปจัดการกับซึเนโอะทันที ทำให้โดเรมอนเนี่ย ในช่วงเริ่มต้นจริงๆแล้วเขาเป็นหุ่นยนต์แมวที่ไม่ค่อยจะมีเหตุผลสักเท่าไหร่ นอกจากนี้ถ้าว่ากันตามตรงก็คือไม่มีมารยาทครับ ถึงแม้ว่าจะไปบ้านที่คนที่แบบว่าเพิ่งจะรู้จักกันได้แป๊บเดียวเขาก็สามารถจะเข้าไปกินขนมโมจิในบ้านนั้นได้จนหมด และอันนี้ท่านอาจจะไม่เชื่อก็ได้ ว่า โดเรมอนในยุคหลังที่มักจะต่อว่าโนบิตะที่ทำโจทย์คณิตศาสตร์ง่ายๆไม่ได้เนี่ย ในช่วงแรกโดเรมอนก็ไม่ฉลาดขนาดนั้นครับ เขาตอบคณิตศาสตร์คำถามแบบว่า1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ โดเรมอนตอบว่าเท่ากับ5ช่วงแรก ตอบแบบไม่คิดอะไรเลยอะ ตรงกันข้ามครับตัวละครที่ค่อนข้างใจเย็นกลับเป็นโนบิตะซะเอง เขาจะคอยอยู่ข้างๆโดเรมอนที่กำลังโกรธจัดเพราะว่าเขาถูกรังแก แล้วก็ทำหน้าเฉยเมยราวกับว่าเรื่องเนี้ยไม่ใช่เรื่องที่เขาถูกรังแกที่ตัวแม่งเองก็เป็นคนที่ถูกรังแกนะ หรือไม่เขาก็จะหมดแต่คิดว่าจะเอาคืนยังไงดีนะจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดินก็สุดท้ายก็ไม่ได้แก้แค้นอะไรโดเรมอนก็ไปทำเอง แต่พอยิ่งผ่านเหตุการณ์ต่างๆเรื่องราวดำเนินต่อไปเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองมันก็เปลี่ยนไป อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าที่ที่ต้องดูแลโนบิตะของโดเรมอนมันหนักเกินไปหรือเปล่า นิสัยแย่ๆของโดเรมอนจึงค่อยๆลดลง และกลายเป็นตัวละครที่มีข้อดีมากขึ้น ส่วนโนบิตะที่เดิมทีเป็นคนที่อ่อนแอและไม่ค่อยฉลาด ก็กลายเป็นตัวละครที่ แสดงอุปนิสัยที่เข้มแข็งและมีน้ำใจ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ ก็มีส่วนทำให้เนื้อเรื่องเข้มข้นขึ้น และในจุดนี้ การเปลี่ยนแปลง ก็ได้เป็นเหตุผลให้ในอนาคตของโนบิตะเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนไป ทำให้เขาได้แต่งงานกับชิซึกะผู้หญิงที่เขาชอบ เขาสามารถยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวเองโดยไม่จำเป็นต้องมีโดเรมอน ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีตอนที่ชื่อว่าลาก่อนโดเรมอนพิมพ์ออกมา ซึ่งตอนนี้ทุกท่านก็คงจะได้เห็นเวอร์ชั่นที่มันได้ adapt เป็นอนิเมะไปแล้ว มันเป็นตอนที่ซึ้งมากที่สุดตอนหนึ่ง และแสดงให้เห็นตอนจบของความสัมพันธ์ของโดเรมอนและโนบิตะ โนบิตะตอนนั้นได้บุกไปหาใจแอน โดยไม่อาศัยของวิเศษของโดเรมอน และชนะกลับมา ทั้งที่ถ้าเราย้อนไปดูตอนอื่นๆ ต่อให้บางครั้งโนบิตะมีของวิเศษเนี่ย ในบางครั้งเขาก็ยังแพ้ให้กับใจแอนอยู่ดี แถมโนบิตะเองก็รู้ตัวดีว่าตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่เอาไหนแล้วก็เป็นคนที่ขี้ขลาด แต่เขาก็อยากทำให้โดเรมอนสบายใจ เพื่อให้โดเรมอนสามารถกลับไปยังโลกอนาคตได้อย่างสบายใจได้ เมื่อโนบิตะ ยืนหยัดเพียงตัวคนเดียวได้แล้ว หน้าที่ดูแลโนบิตะของโดเรมอน ก็เป็นอันสิ้นสุด และเขา ก็ไม่มีเหตุผลอะไร ที่ต้องอยู่กับโนบิตะอีกต่อไป แต่ ไม่นานหลังจากนั้นโดเรมอนก็ได้กลับมาหาโนบิตะอีก ในตอนที่ชื่อว่าโดเรมอนกลับมาแล้ว เป็นการมาพบพานอีกครั้งระหว่างโดเรมอนและโนบิตะ และครั้งนั้น การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้นต่อความสัมพันธ์ของทั้งสอง คือย้อนกลับไปสักหน่อยคำว่าโดเรมอนกลับมาแล้วเนี่ยผมมองว่า จริงๆหลายๆคนอาจจะคุ้นกับชื่อตอนนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นผมเองผมจะคุ้นกับชื่อตอนว่ายาโกหก800เนื้อเรื่องของตอนนี้ก็คือ โนบิตะเนี่ยได้ไปใช้ของวิเศษ ที่ทำให้โดเรมอนกลับมาโดยบังเอิญ ไม่ใช่เพราะว่าหน้าที่ ที่เขาจะต้องกลับมาเพื่อดูแลโนบิตะแต่เขากลับมาเพราะเหตุบังเอิญ เพราะว่าโนบิตะ เผลอพลั้งไปใช้ไอยาโกหก800เนี่ย พูดว่า ยังไงโดเรมอนก็ไม่มีทางกลับมา ซึ่งมันเป็นยาที่ถ้าเราพูดอะไร ตรงกันข้ามแล้วมันจะกลายเป็นจริง ถ้าผมจำไม่ผิดอะนะมันก็จะส่งผลให้โดเรมอนเนี่ยกลับมาเพราะฤทธิ์ของของวิเศษชิ้นนี้ ถึงอย่างนั้นก็ตาม โดเรมอนและโนบิตะก็กอดกันด้วยความดีใจเป็นอย่างมาก น้ำตาแห่งความปลื้มปิติของทั้งสอง และคำพูดที่ว่าจะไม่พรากจากกันอีกนั้น ไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ดูแล และผู้ได้รับการดูแลแต่มันคือความรัก เฮ้ยไม่ใช่ล้อเล่น แต่ นั่นคือมิตรภาพที่ลึกซึ้งระหว่างทั้งสองต่างหาก แต่จริงๆมันก็อดไม่ได้เหมือนกันนะโตมาก็รู้สึกว่าถ้าเราพูดอย่างเงี้ยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยแม่งน่าจะเป็นคำพูดที่พูดกับแฟนเหมือนกันน่ะ เอาเหอะแต่จะกล่าวได้ว่าตั้งแต่นั้นมาทั้งสองก็เป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันตลอดไป สิ่งที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ก็คือ ตอนที่เซวาชิส่งโดเรมี่มาดูแลโนบิตะแทน doraemon ทั้งสองต่างก็ร้องไห้แล้วก็ไม่ยอมทั้งคู่ การที่โนบิตะเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ขณะที่ยังไม่โตขึ้น และโดเรมอนยังอยู่ด้วยนั้น หมายความว่าโดเรมอนยังไม่กลับโลกอนาคตอะนะ ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ย คงอยู่ตลอดไปตราบนานเท่านาน ในโดเรมอนภาคพิเศษภาค The Movie มันก็จะมีตอนหนึ่งเหมือนกันที่โดเรมอนเนี่ย เกิดอุบัติเหตุรู้สึกว่าตอนนั้นเขาน่าจะพังมั้งในตอนดินแดนเขาวงกตแต่ตอนแรกโนบิตะก็เหมือนจะสิ้นหวัง แต่สุดท้ายเขาก็คิดวิธีต่างๆจนกระทั่งช่วยเหลือโดเรมอนกลับมาจนได้ ในเนื้อเรื่องช่วงหลัง The Movie ใหม่ๆซึ่งถึงแม้จะไม่ใช่ The Movie ที่คิดมาจากอาจารย์เองก็ตามแต่ว่า ก็ค่อนข้างจะใส่ใจกับรายละเอียดความสัมพันธ์ของ โดเรมอนและโนบิตะมากขึ้น อย่างพิพิธภัณฑ์ของวิเศษ ซึ่งก็เป็นการปูเรื่องราวเกี่ยวกับว่ากระดิ่งนั้นน่ะที่โดเรมอนหวงแหนมากแค่ไหนเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่ามันเป็นกระดิ่งที่มีความทรงจำของทั้งคู่อยู่ หรือว่าการที่สายสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยทำให้ทั้งคู่โนบิตะจำโดเรมอนได้ ในตอนตะลุยแดนน้ำแข็งเนี่ยก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า โอเคทั้งกลุ่มเนี่ยมันสนิทกันก็จริงแหละแต่ความสัมพันธ์ของโนบิตะและโดเรมอนเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ สนิทกันเกินยิ่งกว่าคนในกลุ่มคนอื่นๆขึ้นไปอีก การที่แม้แต่ความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างช่วยเหลือกันของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ด้วยเหตุนี้ ผู้เขียนหรือว่าตัวอาจารย์ฟูจิโกะ ฟูจิโอะเนี่ยจึงตั้งใจที่เขียนเรื่องราวความสัมพันธ์ของโดเรมอนและโนบิตะ ให้เป็นมิตรภาพที่มั่นคงและยาวนานสืบต่อไป ซึ่ง ก็ตัวอาจารย์เองก็รู้สึกว่าเขาจะเสียชีวิตไปก่อนที่จะหาเรื่องราวบทสรุป แต่เพราะว่าโดเรมอนเป็นการ์ตูนเดลี่ซึ่งสามารถเขียนตอนได้เรื่อยๆแล้ว ผมก็ อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าแม้ว่า ทั้งสองคนจะไม่ได้โต แม้ว่าจะมีตอนพิเศษที่เราไม่ได้เห็นโดราเอมอน แต่ผม ก็อยากจะเชื่อตลอดไปว่าความสัมพันธ์ ฉันเพื่อนสนิท ของโดเรมอนและโนบิตะ จะยาวนานตลอดไปตราบนานเท่านาน เอาละครับสำหรับคลิปที่ 7 ความสัมพันธ์ของโนบิตะและโดราเอมอนก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ sub แชร์ ถ้าใครคิดเห็นไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ ไหนๆก็นี่อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้มั้งคือ คนที่ตามผมใน YouTube อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆผมก็มีเพจอยู่เป็นเพจชื่อเดียวกันเนี่ยแหละ ก็ถ้าใครถูกใจ คอนเทนต์ต่างๆตั้งแต่ในอดีต หรือว่าคอนเทนต์ Dora Weekly หรือว่าอยากดูข้อมูลเกี่ยวกับการ์ตูนต่างๆก็สามารถไปติดตามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย